ครับสวัสดีครับผมพบกับผมทอมเมืองกาญจน์นะครับผมกับ วิดีโอคลิปพระเครื่องนะครับเครื่องรางของขลังนะครับผมวัตถุมงคลต่างๆนะครับ กาฝากไม้มงคลนะครับเหรียญที่ระลึกนะครับเหรียญกระสาพันธบัตรต่างๆนะครับที่เล่นหากันในวงการนะครับตั้งแต่หลักร้อยนะครับร้อยกลางๆหลักพันนะครับหลักพันไปหลักหมื่นเป็นต้นไปนะครับผมก็ กลับมาเจอเจอกันอีกนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนะครับวัตถุมงคลพระเครื่องนะครับวันนี้ผมเปิด นะครับ กล่องพระนะครับก็เห็น เหรียญพระนาคปกนะครับพระนาคปกใบมะขามก็หยิบขึ้นมานะครับ หยิบขึ้นมา ทำวิดีโอหนึ่งวิดีโอนะครับเพื่อให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้าๆนะครับที่กดติดตามหรือว่าผู้ที่ ผ่านมาพบเจอวิดีโอนี้นะครับได้ ศึกษาร่วมกันได้ เข้ามารับชมกันนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการ สะสมศึกษานะครับพระเครื่องนะครับหรือว่าพระนาคปกนั่นเองนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยนะครับเป็นพระนาคปกใบมะขามอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นพระนาคปกนะครับของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าพระนาคปกนะครับตามประวัติทางพุทธกาลเนี่ย ไม่ว่าจะสร้างจากวัดไหนนะครับเก่าหรือใหม่นะครับผม ถ้าผ่านพิธีปลุกเสกที่ดีๆนะครับ ผ่านเกจิอาจารย์ที่มี พลังสมาธินะครับ เข้าขั้นสูงแล้วนะครับพระนาคปก นะครับหรือวัตถุมงคลที่มีรูปพระนาคปกอยู่นั้นจะเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ไม่แพ้ ของดีราคาหลักแสนหลักล้านเลยนะครับผมสามารถใช้ได้ ดีไม่แพ้กันนะครับไม่อยากจะเปรียบเทียบว่าใช้ได้ดีเหมือนกันไม่เอานะครับใช้คำว่าใช้ได้ดีไม่ แพ้กันดีกว่านะครับผม ก็เป็นพระนาคปกนะครับหลังยัน ห้านะครับของวัดธรรมเนตรกุญชรนะครับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเป็นวัดทางใกล้บ้านของผมนะครับผมก็เป็นยันห้านะครับเป็นยันห้าถ้าใครเล่นพระก็ยันห้านี้นะครับก็จะเป็น ที่ จดจำนะครับสำหรับ ยันนะครับของพระเครื่องหลวงปู่ทิมอิสโรนะครับก็ยันห้านะครับก็ จะมี เนี่ยครับ ตัวนะอยู่ตรงกลางนะครับขนาบข้างด้วย มะอาอุนะครับผมที่ผมจำได้นะแล้วก็ ลงท้ายด้วยนะมะพะทะนะครับก็ ตรง เอ่อเริ่มหัวนะก็จะเป็น ยันอิติปิโสนะครับผมก็ตามด้วยพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับ ตัวนะมะอาอุแล้วก็ปิดท้ายด้วยนะมะพะทะนะครับสำหรับยันห้านะครับยันห้านี้ต้องบอกก่อนยันห้าครับอ่าขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับผมต้องบอกก่อนว่ายันห้าเนี่ย นะครับด้วย พุทธคุณนะของยันอันนี้นะครับจะนำมาซึ่ง โชคนะครับโชคลาภนะครับวาสนานะครับมี การให้การคุ้มครองจาก เทพยดานะครับ เทพยดาหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นยันที่ครอบคลุมนะครับ ทุกๆคนทุกๆแห่งจริงๆนะครับ ทุกๆเรื่องอธิษฐานจิตได้ร้อยแปดอธิษฐานจิตได้ครอบจักรวาลนะครับสำหรับผู้ที่เล่นหาพระเครื่องดีนะครับ ยันห้านะครับ สไตล์แอบคล้ายของหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ แห่งวัดบ้านค่ายจังหวัดระยองนี่คือ เป็นต้นฉบับเลยสำหรับ นักเล่นพระที่เห็นยันนี้อยู่เป็นประจำนะครับผม โอเคครับ กลับมากับพระนาคปกนะครับ พระนาคปกนะครับ ปางที่เห็นนะครับ ส่วนใหญ่คนจะจดจำพระนาคปกก็เพราะว่านะครับ เอาแบบคนทั่วไปเนาะที่ไม่ได้เล่นหาพระเครื่องแบบว่า เช่าหาซื้อขายแบบเป็นหลักหรือว่า ศึกษาแบบ ลึกเลยนะครับ ก็จะเข้าใจอยู่ว่าพระนาคปกเนี่ยเป็นพระ ปางนะครับขัดสมาธิประจำคนที่เกิดวันเสาร์นะครับ เป็นพระนะครับ ประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับ ก็จะเป็นปางขัดสมาธินะครับ เป็นปางขัดสมาธิแล้วก็ เขาเรียกว่านั่งบนนะครับ ขนดเขาเรียกขนดขอนอเขาใครนอนหนูดอเด็กขนดพญานาคนะครับ แล้วก็มี พญานาคนะครับ แพรนะครับ เหนือ เศียรขององค์พระ สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ แพรคือแพรปกป้องนะครับ ตามประวัติพุทธกาลนะครับ เอา โดยสังเขปนะครับ โดยสังเขปสั้นๆนะครับ ก็ตามประวัติพุทธกาลนะครับ ก็องค์พระ สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ หรือว่าองค์พระพุทธเจ้าเรานั่นเองนะครับ ก็ ท่านได้ทำสมาธิอยู่ใต้ต้นมุจรินนะครับ ใต้ต้นมุจรินนะครับผม ใต้ต้นมุจรินอย่าคนคนคนที่เข้ามาฟังอาจจะได้ยินว่าเฮ้ยต้นมุจรินมีหรือเปล่า จริงๆมุจรินเป็นของชื่อของอีกอย่างหนึ่งนะอ่ะลองฟังดูครับ คือก็นั่งอยู่ใต้ต้นมุจรินนะครับ แล้วก็ ช่วงนั้นนะครับ ใช้คำว่าช่วงนั้นฤดูนั้นก็จะมีลมนะครับ มีลมหนาวมีฝนนะครับ โปรยปลายลงมานะครับทำให้ถูกต้องพระวรกายขององค์พระพุทธเจ้านะครับ ก็พญานาคนะครับ พญานาคตนหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าพญานาคมุจรินนะครับ ก็ได้ออกมาจาก เขาเรียกอะไรนาคภพหรือว่าพิภพของพญานาคนั่นเองนะครับ ออกมานะครับ ออกมาก็ใช้ ตัวของพญานาคนะครับ ขนดนะครับ ม้วนนะครับ ขนดนี่คือแบบ ตัวนะครับ ก็คือตัวของพญานาคครับ ม้วนนะครับ ม้วนปกป้อง พระวรกายนะครับ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็แผ่เศียรนะครับ แผ่เศียรนะครับของแผ่ แผ่พญานาคครับแผ่เจ็ดเศียรจะห้าเศียรเจ็ดเศียรแล้วแต่นะครับแล้วแต่ตำนานก็แผ่นะครับคลุมพระเศียรขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับเพื่อปกป้องนะครับเม็ดฝนนะครับหรือว่าลมหนาวนะครับไม่ให้ถูกต้อง พระวรกายขององค์พระพุทธเจ้าเรานั่นเองนะครับอันนี้คือที่มานะครับตาม ตำนานนะครับของ พระนาคปกนะครับขององค์พระนาคปกนะครับก็ มีประมาณนี้ก็คือเป็นพญานาคนะครับที่มี ตนหนึ่งที่ชื่อว่ามุจรินนะครับผมก็ เข้ามานะครับทำการปกป้องพระวรกายขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามิให้โดนฝนโดนลมหนาวนะครับในช่วงที่มีกระแสลมกระแสฝนค่อนข้างรุนแรงนะครับผมเนื่องจากการทำสมาธิขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ก็ ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะและด้วยความศรัทธาขององค์พญานาคมุจลินนะครับ ก็ ท่านก็เข้ามานะครับปกป้ององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับผมว่าผมผมเชื่อว่าตำนานเนี้ยหลายๆท่านหลายๆคนที่ศึกษาพระเครื่องนะคงได้ทราบกันมานะครับเป็นสังเขปหรือว่าบางท่านอาจจะศึกษามาอย่างแบบว่าสุดซึ้งเลยนะครับสุดซึ้งเลยก็คือแบบรู้เป็นอย่างดีเลยนะครับอันนี้ก็นำมา เล่านะครับให้ฟังโดย ประมาณนะครับโดยกระชับนะครับผม ก็สำหรับ พระนาคปกใบมะขามนะครับ พุทธคุณที่เด่นๆเลยนะครับที่เด่นๆเลยก็คือ เขาเรียกกันว่าเป็นพระเครื่องด้านการแพทย์เลยนะครับหมายความว่าเป็นพระเครื่องนะครับสำหรับการปัดเป่านะครับปัดเป่าความเจ็บปวดทางร่างกายนะครับหรือว่าเจ็บปวดทาง จิตใจนะครับเป็นสิ่งที่ พุทธศาสนิกชนชาวไทยชาวพุทธนะครับ ให้การเคารพนับถือกันมาเป็นเวลาช้านานนะครับคือเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับเวลาไม่สบายใจเวลาไม่สบายกายนะครับผม มีเรื่องเล่าว่าขอแค่ ผู้ที่เจ็บป่วยนะครับ ทางกายเนี่ยหรือไม่สบายจิตไม่สบายใจนะครับก็ขอให้ บูชาห้อยองค์พระนาคปกไว้นะครับกับตัวนะครับหรือว่าจับอย่างเงี้ยครับอธิษฐานนะครับมีเรื่องเล่าบอกแม้กระทั่งว่าท่านเจ็บปวดบริเวณไหนให้นำปลายนิ้วอะครับสัมผัสบริเวณนั้นกับ เนี่ยครับกับ องค์พระนาคปกนะครับโดยที่มี เนี่ยครับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับประดิษฐานอยู่บนขนดของพญานาคนะครับมุจลินนะครับผมก็ให้เอานิ้วสัมผัสตรงนั้นแล้วก็อธิษฐานจิตนะครับขอให้โรคภัยไข้เจ็บนะครับหายบริเวณนั้นบริเวณนั้นบริเวณนั้นนะครับ อันนี้เป็นเรื่องเล่านะครับต้อง ให้ท่านผู้ชมนะครับ รับชมด้วย สตินะครับ รับชมด้วยวิจารณญาณนะครับ ว่าเท็จจริงคืออย่างไรนะครับ ผมเองก็ถ่ายทอดตาม คำบอกเล่าและตำนานนะครับ ซึ่งมีหลากหลาย ตำนานและก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันเลยนะครับสำหรับที่ผมเล่านะครับผม ก็ ถามว่าคนไทยนับถือพญานาคอาพญานาคพระนาคปกนะครับ มาตั้งแต่ยุคสมัยไหนเลยครับ เอาตามที่ผมได้ได้อ่านและจำได้นะครับ ตอนนี้ผมทำคลิปอยู่ผมไม่ได้มีข้อมูลหรือมีหนังสือตรงอื่นเลยนะครับ ผม ใช้สิ่งที่ผมจดจำนะครับ แล้วผ่านการอ่านมานะครับ ก็คือผมไม่ได้มีสคริปต์นะครับผมก็ผมจำได้ไม่ผิดก็คือ เอาแบบว่าเข้าเรื่องเลยครับสำหรับต้นกำเนิดของคนไทยที่นับถือพระนาคปกก็ประมาณพุทธศตวรรษที่สิบแปดนะครับพุทธศตวรรษที่สิบแปดนะครับเขมรนะครับอาณาจักรเขมรเราเนี่ยแหละที่ ที่มีอิทธิพลต่อประเทศไทยค่อนข้างมากนะครับณพุทธศตวรรษที่สิบแปดเนี่ย อาณาจักรเขมรนะครับก็คือ เขาเรียกอะไรอุปถัมภ์อุปถัมภ์พระพุทธศาสนานะครับนิกายมหายานนี่แหละครับพระพุทธศาสนามหายานเนี่ย เป็นศาสนาหลักนะครับศาสนามหายานเนี่ยเป็นศาสนาหลักแล้วนะครับ อาณาจักรเขมรเนี่ยได้ทำ พระพุทธรูปนะครับปางนาคปกนะครับ เอาพูดเป็นภาษาชาวบ้านเลยนะครับประดิษฐานไว้ตามศาสน สถานสำคัญนะครับหรือวัดต่างๆนะครับพระพุทธรูปปางนาคปกจะเป็นพระประธาน อยู่ในโบสถ์ อยู่ในอารามต่างๆนะครับ ในบริเวณอาณาจักรของเขมรทุกๆที่นะครับ นั่นแหละครับเป็นจุดเริ่มที่ทำให้ ประเทศไทยนะครับนับถือองค์พระนาคปกนะครับตั้งแต่ที่ เขมร นะครับอุปถัมภ์พระพุทธศาสนามหายานนะเป็นศาสนาหลักแล้วก็ได้ ทำจัดสร้างนะครับพระนาคปกเป็นพระประธานนะครับประจำ อโรคยาสถานต่างๆนะครับตั้งแต่นั้นมานะครับก็ต้องบอกก่อนว่า อาณาจักรเขมรเนี่ยเกิดก่อนอาณาจักร สุโขทัยด้วยซ้ำนะครับก็เขาเรียกอะไรเป็น วัฒนธรรมที่ถูกถ่ายทอดมาครับเป็นวัฒนธรรมตกทอดที่ถูกถ่ายทอดมานะครับแล้วคนไทยเราก็ยึดถือปฏิบัตินะครับ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับก็คือซึมซับเข้ามาจนตั้งแต่รุ่น ทวดปูละมาจนหลานเหลนโหลนมาถึงยุคปัจจุบันของเราก็มีการนับถือพระนาคปกมานะครับอันนี้เป็น ประวัตินะครับสั้นๆคร่าวๆให้รู้ว่าเข้ามาตอนไหนนะครับพระนาคปกเข้ามาตอนไหนแล้วก็ทำไมประเทศไทยถึงยึดถือแล้วก็เขาเรียกอะไรเป็นวัฒนธรรมที่นับถือพระ พระนาคปกนะครับตั้งแต่ไหนเมื่อไหร่ยังไงนะครับก็เล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับผม ก็ ก็เป็นอีก ปางหนึ่งขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับที่ มีลูกศิษย์ลูกหาให้การเคารพแล้วก็นับถือนะครับแล้วก็มีการห้อยบูชา เยอะมากๆนะครับสำหรับพระนาคปกนะครับไม่ใช่เฉพาะท่านที่เกิดวันเสาร์หรอกครับท่านที่เกิดวันอื่นๆก็สามารถที่จะห้อยนะครับใช้พุทธคุณขององค์พระนาคปกได้นะครับผม ผมการันตีตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นวัดไหน นะครับถ้าได้ขึ้นนะครับเป็นปางปางนาคปกแล้วนะครับจะเป็น นาคปกใบมะขามหรือเป็น องค์พระประธานนาคปกหรือจะเป็นพระนาคปกใน รูปลักษณะต่างๆศักดิ์สิทธิ์หมดครับศักดิ์สิทธิ์หมดครับผ่านวิธีดีผ่านวิธีดีๆนะครับยิ่งมีพระเกจิดีๆสมาธิขั้นสูงมาปลุกเสกด้วยนี่ยิ่ง ดียิ่งยิ่งขึ้นไปจริงๆนะครับต้องบอกว่าดียิ่งยิ่งขึ้นไปจริงๆนะครับผมก็ เป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลนะครับสำหรับเราชาวพุทธที่ทอมเมืองกาญนะครับแนะนำนะครับแนะนำให้ หามาบูชาหามาติดตัวติดบ้านนะครับสะสมบูชาก็ดีครับ นะครับผมบอกเลยว่าพุทธคุณเด่นด้านนะครับรักษาโรคภัยไข้เจ็บนะครับเจ็บป่วยนะครับลอง อธิษฐานจิตดูนะครับผมความเชื่อนี้นะครับไม่ได้บังคับใครนะครับความเชื่อนี้ไม่ได้บังคับใคร นะครับผมผมเชื่อว่าชาวพุทธแต่ละคนนะครับแต่ละท่านนะครับพบเจอประสบการณ์นะครับของแต่ละพระเครื่องก็ไม่เหมือนกันนะครับผมเมื่อไหร่ที่ตนเองได้ประสบพบเจอประสบการณ์ด้วยตัวเองเนี่ย ถึงจะมีความเชื่อ ถึงจะ คลายข้อสงสัยนะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ พบเจอ หลายอย่างนะครับเกี่ยวกับวัตถุมงคลหลายๆชิ้นหลายๆท่านหลายๆท่านเกจิอาจารย์ พระกุก็หลายๆกุนะครับผมก็ มีมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆน้าๆลุงๆป้าๆนะครับได้ เช่าหาบูชากันนะครับ สำหรับพระนาคปกใบมะขามเนี่ยที่ผมถืออยู่ในมือนี้นะครับหากท่านไหนเห็นตามคลิปนะครับ สวยถูกใจอยากจะเช่าหาบูชานะครับติดต่อทอมมงการเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า แปด สอง ห้า สาม สาม นะครับราคาหลักร้อยนะครับยังไม่แพงนะครับราคาหลักร้อยนะครับผมก็ได้ทุกวันเกิดนะครับไม่จำเป็นต้องวันเสาร์แต่ถ้าเป็น ตามความเชื่อนะครับแต่ถ้าเป็นท่านที่เกิดวันเสาร์นะครับก็จะจะยิ่งทวีคูณนะครับความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับยิ่งยิ่งขึ้นไป นะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ คนเชื่อไม่ผิดคนไม่เชื่อไม่ผิดครับผม อยู่ที่ความเชื่อนะครับแต่ถ้าบูชาแล้วดีนะครับโดยที่ หาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มา มาแก้กันไม่ได้เพียงแค่ท่านมีวัตถุมงคลท่านมีความเชื่อท่านมีบทสวดคิดดีทำดีแล้วท่านดีขึ้น วิทยาศาสตร์ก็ เป็นเรื่องรองครับ เป็นเรื่องรองความเชื่อก็เป็นเรื่องหลัก ไม่มีผิดไม่มีถูกครับผม โอเคครับประมาณสิบห้านาทีแล้วครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ ขอจบสั้นๆเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันกับพระนาคปกใบมะขามนะครับหลังยัน ห้านะครับของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมก็ท้ายนี้ก็ฝาก นะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับน้าๆอาๆทั้งหลายนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะครับกด Subscribe นะครับให้กับช่องทอมเมืองกาญจน์Amulet นะครับเป็นช่องที่นำเสนอนะครับพระเครื่องนะครับวัตถุมงคลกาฝากไม้มงคลนะครับเหรียญสะสมต่างๆตั้งแต่ราคาหลักร้อยต้นๆนะครับหลักพันนะครับหลักหมื่นเป็นต้นไปนะครับ ก็ตามกำลังของผู้ที่ อยากสะสมบูชาอยากเช่าหาบูชานะครับไม่มี กฎเกณฑ์ไม่มีข้อแม้นะครับ ก็ มีหลักร้อยมีเงินหลักร้อยเช่าหาพระหลักร้อยมีเงินหลักพันก็ขยับขึ้นไปมีเงินหลักหมื่นเราก็มาหา สิ่งที่ เป็น สิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับเป็นพุทธศิลป์ที่ มีอายุระดับหนึ่งนะครับเป็นสิ่งที่หายากแล้วก็เป็นสิ่งที่มีประสบการณ์นะครับผ่านมาหลายๆร้อยหลายๆสิบปีนะครับก็ มาพูดคุยกันนะครับฝากกดติดตามนะครับก็ยังไงก็คลิปต่อๆไปผมทำวิดีโอขึ้นมาจะได้แจ้งเตือนไปยังมือถือของท่านนะครับท่านจะได้รับชมนะครับหากว่า วัตถุมงคลท่านอ่าสิ่งอ่าชิ้นไหน นะครับคลิปวิดีโอคลิปวิดีโอไหนนะครับที่ท่านสนใจก็ ทักทายทอมเมืองกาญจน์เข้ามานะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า แปด สอง ห้า สาม สาม นะครับหรือว่าแอดไลน์แอดได้ตามเบอร์นี้เลยนะครับเดี๋ยวท้ายคลิป ใต้คลิปผมจะมีเบอร์โทรของผมให้ไว้อยู่เสมอนะครับร่วมพูดคุยกันนะครับร่วมเป็นกำลังใจกันนะครับคุยกันดีๆครับเรื่องภาษาพระเครื่องนะครับถ้าคุยแล้ว อ่าอะไรนะตั้งใจจะ ปั่นป่วนกันตั้งใจจะอ่ากวนกันนะครับก็ไม่ต้องนะครับไม่เป็นไรเนาะก็ก็ถือว่าเอาเวลาไปทำอย่างอื่นกันดีกว่านะครับจะได้มีค่ากันทั้งสองฝ่ายนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้จากไปก่อนแล้วกันนะครับกับพระนาคปกใบมะขามนะครับเป็น หลังยันห้านะครับ สวยสดงดงามนะครับผม โอเคครับคลิปนี้จากไปก่อนครับสวัสดีครับผม